สถานีวิทยุสราญรมย์ AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการรอบรั้วบัวแก้วนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องออมนะครับ น้องฝึกงานที่กรมองค์การระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับน้องออม
ค่ะ
มาอีกครั้งนะครับ กับรายการรอบรั้วบัวแก้วนะครับ ก็ วัน ผมนะครับก็จะรับผิดชอบในสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 ของทุกๆเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จาก ก็ต้อนรับเข้าสู่ ASEAN นะครับ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ก็เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขา ASEAN ศึกษานะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรนานาชาติด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นประจำปีการศึกษา 2559 นะครับ ก็รับสมัครจนถึงสิ้นเดือนนี้ 29 กุมภาพันธ์ นะครับ ท่านผู้ฟังครับ แป๊บๆเดียวเนี่ยน้องออมก็จะสิ้นก็ผ่านไปรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
เราเพิ่งจะมีการ
ใช่ค่ะ
เขาดาวกันเมื่อวันที่ 1 มกราคมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเข้าสู่
ใช่ค่ะ
ประชาคม ASEAN เนี่ยอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับวันที่ 1 ซึ่ง แน่นอนครับหลังจากมีการเข้าสู่ประชาคม ASEAN เนี่ย น้องออมคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากที่มีการประกาศเข้าสู่ประชาคม ASEAN
ออมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นการท่องเที่ยวอะค่ะ เหมือนกับว่าประมาณว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเปิดเขตการค้าเสรีทำให้มีนักท่องเที่ยวจากเพื่อนบ้านของเราเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้น มีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและ ไทยเองเนี่ยก็ส่งสินค้าออกไปขายต่างประเทศสร้างรายได้กับประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับก็ถือว่า 10 ประเทศสมาชิก ASEAN เนี่ยก็มีการเปิดการค้าเสรีอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ ค้าเสรี
แต่ว่า เราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นประชาชนเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ ว่าการที่เปิดประชาคม ASEAN เนี่ย มันทำให้มีการเคลื่อนย้ายของเงินทุนประชากรเนี่ยเป็นในรูปแบบอย่างไร
ค่ะ
พี่จะขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องวีซ่าเนี่ย
วีซ่า
อันนี้ก็ชัดเจน ถ้าสมมุติเราต้องเดินทางไปในประเทศเพื่อนบ้านสมาชิก ASEAN เนี่ย
ค่ะ
เราก็แทบจะไม่ต้องทำวีซ่าเลย เราสามารถที่จะใช้พาสปอร์ต
ใช่ค่ะ
เล่มเดียวเนี่ย ก็เดินทางข้ามไปได้เลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึงที่เราเห็นได้ชัดว่าอันนี้แหละคือผลสำเร็จจากการที่ มีประชาคม ASEAN ขึ้นมานะครับแล้วก็
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ของสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเยือนประเทศไทยเยอะแยะมากมายนะครับที่ชายแดนที่โดยเฉพาะที่ชายแดนถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะครับที่
ใช่ค่ะ
หาดใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียนี่
ค่ะ โปมาเลเซียค่ะ
เดินทางมา
ใช่ค่ะ
เขาเดินทางมาตรงนี้เนี่ยทำไม น้องออมพอทราบไหมทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินทางมาที่ไอ้ตรงหาดใหญ่ที่สิงคโปร์
ออมคิดว่าประเทศไทยนะคะมีเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม ก็คือวัฒนธรรมของเราเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์และสร้างแรงจูงใจให้ชาวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติความเป็นมิตรไมตรีจาก คนไทยอะค่ะโดยเฉพาะรอยยิ้มเนี่ยแหละค่ะทำให้คนต่างชาติชอบที่จะเข้ามาท่องเที่ยวค่ะ
อืม ครับก็น้องออมเองเนี่ยก็เป็น มีภูมิ จากจังหวัด จังหัวหินใช่ไหม
คือเดิม ใช่ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยน้องออมก็อยากจะมานำเสนอ ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับสองจังหวัดนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นทางผ่าน
ค่ะ คีรีขันธ์ ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างหัวหินเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากขนาดนี้นะครับย้อนไปเมื่อ10-20
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วแต่ว่า ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะมากมาย
เข้ามาท่องเที่ยวกัน
ครับน้องออมมีข้อมูลอะไรบ้างเกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ค่ะเดิมนะคะออมศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีดังนั้นจึง ทำให้ออมเนี่ยต้องมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและจะต้องนั่งรถไปกลับเนี่ยช่วงระหว่างที่ออมนั่งรถไปกลับออมก็ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายอย่างถ้าเรามาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเห็นเลยคือพระราชวัง อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือที่เราเรียกกันว่าเขาวังค่ะ
เขาวัง ครับ
ด้วยเขาวังนะคะก็ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่อะค่ะ ใช้เพื่อมาเป็นที่ตากอากาศเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและ สามารถเป็นหอคอยดูดาวได้
อืมครับ
แล้วบรรยากาศนะคะก็จะมีให้ชื่นชมเกี่ยวกับต้นไม้ที่สวยงามและมีลิงให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป ได้สนุกสนานแล้วก็มีของพื้นเมืองที่ระลึก ให้ซื้อเอาไว้ไปฝากเพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ครับคือพี่เนี่ยก็เคยมีโอกาสไปที่เขาวังนะครับ
ค่ะ
เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับไปมาหลายครั้งเหมือนกันก็ การขึ้นไปเขาวังเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นไปเราสามารถที่จะใช้เป็น cable car ขึ้นไปได้เลยซึ่งก็ถือว่า
นั่งกระเช้า ค่ะ อืม
ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขาวังเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นเวลาเรานึกถึงจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากพวก ขนมหม้อแกงหรือว่าของหวานต่างๆเลยเนี่ยที่มีชื่อเสียงต้นตาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือที่นี่เขาจะนิยมปลูกต้นตาลเอาไว้ทำขนมอะค่ะ เพราะว่ามันจะให้รสชาติที่อร่อยและ
อืมครับ
หวานมากกว่าที่จะใช้น้ำตาล แบบที่เป็นสังเคราะห์อะค่ะ ดังนั้นเพชรบุรีเนี่ยจึงขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ครับก็จุดเริ่มต้นความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับก็150ปีมาแล้วนะครับของพระนครคีรีหรือว่าเขาวังนะครับแล้วก็เหมือนที่น้องออมบอกเนี่ยก็มีความงดงามทางธรรมชาติบนยอดเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกๆปีเนี่ย ก็จะมีงานประจำปีของจังหวัดเพชรบุรีซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ตัดต่อเนื่องมาประมาณ24-25ปีมาแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
งานที่มีเนี่ยเป็นงานน้อมรำลึกถึง บูรพามหากษัตริยาธิราชนะครับแห่งราชวงศ์จักรีพระนครคีรีณ
ใช่ค่ะ
เมืองเพชรพี่ก็เคยมีโอกาสไปงานนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือบรรยากาศของงานนี้นะคะก็คือจะจัดช่วงกลางคืน
ครับ
จะมีสินค้าพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองของใช้ที่เป็นพื้นเมืองจากชาวเพชรบุรีเนี่ยมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว โดยกลางคืนเนี่ยก็จะแบบประดับไฟตกแต่งสวยงามให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชมบรรยากาศและมีการจุดพลุ เพื่อให้
ครับ
เป็นการเฉลิมฉลองทางหนึ่งอะค่ะ
ครับซึ่งก็จัดช่วงเดือนเมษายนของ
ใช่ค่ะ
ทุกๆปีนะครับนี่ก็เป็นงานใหญ่ที่สุดของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ที่เพชรบุรีเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจ
ค่ะ
อีกไหมฮะ
คือถ้าช่วงหน้าร้อนช่วงเมษาถ้าใครอยากมาเพชรบุรีก็มาสามารถ มาเล่นน้ำที่เขื่อนแก่งกระจานได้ค่ะ
อ๋อแก่งกระจานแก่งกระจานก็เป็นที่หนึ่งที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้น้ำที่สะอาดนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเล่นน้ำมาสนุกกับบรรยากาศธรรมชาติ
อืม ครับ
สัมผัสกับรสอาหารที่เป็นกันเองของชาวเมืองเพชรนะคะ
อืมครับที่แก่งกระจานเนี่ยก็ ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเองพี่เองก็ไปมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ไปกับเพื่อนๆนะครับก็ ไปนอนแถวแถวรีสอร์ทแล้วก็พักผ่อนค่อนข้างที่จะแบบ
ค่ะ
บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวที่สองนะครับที่เพชรบุรี
ค่ะ ค่ะเมื่อมาเที่ยวแล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเราจะต้องมาไหว้พระอย่างวัดเขาบันไดอิฐนะคะก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
ครับ
โดย บนเขาเนี่ยมีถ้ำอยู่หลายชั้น เช่นถ้ำประทุนถ้ำพระเจ้าเสือถ้ำพระพุทธไสยาสน์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาไหว้สักการะเพื่อเป็นความสิริมงคล เวลามาเที่ยวจะได้เกิดความรู้สึกที่ดีและ รู้สึกที่จะอยากจะทำบุญสุนทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ แล้วก็มีที่อื่นๆอีกไหมครับนอกจากที่ วัดเขาบันไดอิฐนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ อย่าง หาดเจ้าสำราญก็มีความสวยงามไม่แพ้ชะอำเหมือนกันนะคะ โดยบรรยากาศของหาดเนี่ย ก็จะมีให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ มีร้านขายอาหารทะเล ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายสินค้าเครื่องประดับ ไม่แพ้ ชายหาดชะอำเลยค่ะ
อืมโอเคน่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้ก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็เป็นเวลาที่ดีนะครับ
ค่ะ
ในการไปพักผ่อนนะครับก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวของคนประเทศไทยนะครับหลายๆคนเป็นช่วงสงกรานต์เป็นช่วงวันครอบครัวนะครับก็มีไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมากมายนะครับเพชรบุรีก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับในเมื่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะลงไปทาง ภาคใต้หรือว่าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยก็แวะผ่าน
ภาคใต้
มาเที่ยวที่เพชรบุรีได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ในเรื่องของการเดินทางนี้เราจะเดินทาง ไปยังไงได้บ้างครับ
ค่ะถ้าสมมุตินะคะมีรถส่วนบุคคลก็สามารถเดินทางได้เส้นทางธนบุรีไปปากท่อหรือทางหลวงหมายเลข35จะผ่านจังหวัดสมุทรสาครเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามเลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางเข้าถนนเพชรเกษมนะคะขับเข้ามาทางสู่จังหวัดเพชรบุรีชะอำและหัวหินประจวบคีรีขันธ์ใช้เวลาเดินทางแค่2หรือ3ชั่วโมงครึ่งค่ะใช่ค่ะ
จากกรุงเทพ อืมครับ
หรือถ้ามาทางเส้นเพชรเกษมเนี่ยก็ผ่านพุทธมณฑลเข้าสู่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีชะอำและหัวหินค่ะ
นี่ก็เป็นก็เดินทางน่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับหรือว่า
ใช่ค่ะ
จะ นั่งรถไฟก็ได้นะครับมีรถไฟจากกรุงเทพสำหรับคนที่ไม่รีบนะครับก็
ใช่ค่ะ
รถไฟเนี่ยก็จะมีไปเพชรบุรีแล้วก็ไปชะอำด้วยนะครับซึ่งก็ออกจากหัวลำโพงแล้วก็จากสถานีรถไฟธนบุรีหรือว่าบางกอกน้อยเนี่ยทุกๆวันนะครับก็เพชรบุรีก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเห็นว่าน้องออมมีข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ชะอำด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะชะอำกับหัวหิน
ชะอำ ชะอำกับหัวหินนี่มันระยะทางมันไม่
มันก็ใกล้เคียงกันนะคะ
ใกล้เคียงกัน
ค่ะดังนั้นเมื่อเรามาที่เพชรใช่ไหมคะเราผ่านไปที่ก็ เข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะเป็นของอำเภอหัวหิน
อืม
ค่ะทีนี้นะคะประจวบคีรีขันธ์เนี่ยหรือหัวหินที่เราเรียกกันเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ ให้กับนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ได้เข้ามาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมกันมากขึ้นค่ะ อย่างสถานที่แรกที่ออมจะแนะนำนะคะ คือ สถานีรถไฟหัวหินสถานีรถไฟหัวหินนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่สร้างสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6โดยมี เอกลักษณ์เด่นๆนะคะก็คือรถจากหัวไอน้ำสมัยโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ห้องสมุดรถไฟที่ดัดแปลงมาจาก โบกี้เก่าแก่กว่า50ปีให้เยี่ยมชม นอกจากที่เราจะได้มาเยี่ยมชมความสวยงามแล้วเรายังได้เรียนรู้ได้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์กลับไปด้วยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นที่แรกใช่ไหมครับก็เป็น
ใช่ค่ะ
หอสมุดนี้น้องน้องออมเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมหรือเปล่าฮะ
คือออมยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมค่ะแต่สถานที่ท่องเที่ยวนี้ออมสังเกตส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมาถ่ายรูปมาเยี่ยมชม
อืม
เรื่องราวทางด้านประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะ เป็นสถานที่ที่เพิ่งเกิดใหม่เลยก็คือเวเนเซียหัวหินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จำลอง
อืม
สัมผัสบรรยากาศของเมืองเวนิสหรือที่ประเทศอิตาลีอะค่ะโดยเป็นเมืองที่ ได้รวบรวมสถานที่เอกลักษณ์เด่นๆของอิตาลีมาอย่างเช่นจัตุรัสเซนต์มาร์ค หอระฆังเบลทาวเวอร์คลองแกรนด์คาแนลแล้วก็นั่งเรือกอนโดล่าสัมผัสบรรยากาศ โดยผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในเวเนเซียหัวหินนะคะก็สามารถที่จะเยี่ยมชมความสวยงามของลานน้ำพุสวนดอกไม้ร้านค้าและร้านอาหารอีกมากมายค่ะ
อืม ครับก็ทำเป็นล้อแบบสไตล์ของอิตาลีมาใช่ไหมฮะก็น่าจะเป็น
อิตาลีค่ะ ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ใช่ค่ะ
ของหัวหิน
ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะ บรรยากาศ อบอวลไปด้วยคล้ายๆหมู่บ้านที่อิตาลีที่ฝรั่งเศสอะค่ะคือไม่จำเป็นต้องไปถึงไกลถึงอิตาลีก็สามารถเที่ยวอิตาลีในเมืองไทยได้ค่ะ
อืม ครับโอ้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรามาต่อกัน ที่ที่สามเลยมีอะไรแนะนำอีกครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับ ที่ที่สามนะคะสำหรับคนที่ชอบสัตว์น่ารักน่ารักอย่างฟาร์มแกะดำหัวหิน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นใหม่เหมือนกันนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ชื่นชอบความน่ารักของเหล่าเพื่อนสัตว์ตัวน้อยที่ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มแกะกระต่ายกวางไก่งวงเนี่ยให้สนุกสนานกับการชื่นชมให้อาหารสัตว์เลี้ยงดู
อืม
ป้อนนมให้แพะอะค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มาเที่ยวกันในช่วงวันหยุดให้เด็กๆได้สนุกสนานได้เรียนรู้พัฒนาการจาก สัตว์ตัวน้อยแล้วก็มีของฝากสุดพิเศษอย่างสบู่นมแกะสบู่นมวัวสมุนไพรธรรมชาติทอฟฟี่นมแกะให้เลือกอีกมากมายค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถที่จะ ใช้สอยซื้อกลับมาฝากได้นะครับหรือว่าซื้อไป
ใช่ค่ะ
รับมาทานเองนะครับที่นี่นะครับเป็นฟาร์มแกะดำหัวหินเอ๊ะเป็นแกะสีดำเป็น
ค่ะ
ยังไงเนาะไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่แกะตัวสีขาว
อืม ใช่ค่ะถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นไงต้องมาสัมผัสที่ฟาร์มแกะดำหัวหินและจะรู้ค่ะ
ต้องไปเอง ครับ
ค่ะ ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะตลาดน้ำหัวหินสัน สามพันนามเนี่ยก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานค่ะแต่ว่าจะเป็นตลาดย้อนยุคที่ ย้อนยุคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6บนพื้นที่กว่า100ไร่นะคะมีร้านค้าต่างๆมากกว่า190ร้านโดยร้านค้าส่วนใหญ่นะคะก็ขายขนมที่น่ารับประทานเพราะว่า หัวหินและประจวบคีรีขันธ์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานอร่อย แล้วก็มีเสื้อผ้า ของประดับตกแต่งงาน handmade ให้ได้เลือกซื้อ และก็มีสถานที่ถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสและก็เพลิดเพลินเวลามาซื้อของที่ตลาดและมาท่องเที่ยวค่ะ
ครับตลาดน้ำที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยชื่อว่าสามพันนามนะครับไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ไม่เคยได้ยินเลยเป็นลักษณะเป็นยังไง
คือภายในตลาดนะคะก็จะสร้างจำลองเป็นตลาดโบราณสมัยรัชกาลที่6มี การให้ลูก
เป็นการจำลองขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะให้แบบย้อนยุคให้ได้ลักษณะแบบบรรยากาศ ของกลิ่นอายไทยโบราณค่ะ
อืม
มีรถไฟนั่งให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งเพลิดเพลินชมตลาดเนี่ยได้ทั่วเลยหรือนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ชอบการนั่งเรือก็สามารถนั่งเรือ
อืม
เยี่ยมชมการแสดงในแต่ละสัปดาห์ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
อืมครับตลาดน้ำสามพันนาม
พันพันน้ำค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปนะคะสวนน้ำ Black Mountain นะคะสำหรับ ใครที่ชื่นชอบการว่ายน้ำการเล่นสไลเดอร์แบบ กิจกรรมแบบ adventure เนี่ยก็สามารถพาเด็กๆครอบครัว มาคลายร้อนได้ที่นี่ค่ะโดยคนสวนน้ำที่นี่เนี่ยมีทั้งเครื่องเล่นสไลเดอร์เครื่องสร้างคลื่นยักษ์ชายหาดเทียมแล้วก็กีฬา wakeboard สำหรับคนที่ชอบเล่น surfboard อะไรอย่างนี้ให้ด้วยค่ะ
สวนน้ำแห่งนี้เนี่ยได้ พี่เข้าใจว่าที่หัวหินเนี่ยก็มีสวนน้ำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมีมากมายค่ะ
มีหลายที่คือ ก็ ไม่แน่ใจว่าแต่ละที่เนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสไปนะครับไม่แน่ใจว่าแต่ละที่เนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร หรือว่า
ค่ะ
ปะสถานที่นี้เหมาะกับครอบครัว หรือว่าสถานที่นี้เหมาะกับคนที่ชอบลุยๆหน่อยนะครับซึ่งก็มีหลากหลายตัวเลือกเลยนะครับ Black Mountain Water Park เนี่ยก็เป็น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หนึ่งในที่ที่น่าสนใจ
ที่ ใครๆก็อยากจะไปกันค่ะ
ครับ
เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือใครนะคะที่อยากจะมาเล่นน้ำกันในช่วงเมษายนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ตลาดจักจันหรือชิเคดามาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดที่เปิดตอนกลางคืน
อืม
ก็คือจะเปิดเฉพาะคืนวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ โดยในตลาดเนี่ยจะขายสินค้า handmade ทำให้แล้วก็เป็นงานมีภายในบรรยากาศรอบๆก็จะมีงานศิลปะที่ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งขายของพวกของตกแต่งบ้านเสื้อผ้าสินค้ามือสองบรรยากาศภายในงานเนี่ยจะมีความรู้สึกให้ความอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศ
อืมครับ
แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมีร้านอาหารที่เป็นอาหารซีฟู้ดเป็นอาหารทะเลที่น่ากินมากสำหรับใครที่ชื่นชอบการกินนะคะก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้รับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ
ครับที่ชิคาด้ามาร์เก็ตนะครับพี่ไม่เข้าใจว่าภาษาไทยคือตลาดจักจัน
ใช่ค่ะ จักจั่นค่ะ
นะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศ กรมองค์การระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้จัดให้มีการเยือนของคณะ เอกอัครราชทูตที่ประจำนิวยอร์กนะครับซึ่งก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์หาเสียงการรับสมัครการเลือกตั้งเป็น คณะมนตรีไม่ถาวรแห่งสหประชาชาตินะครับหรือว่า UNSC ของไทยนะครับในวาระปีคศ 2017-2018 นะครับซึ่ง หนึ่งในโปรแกรมที่เราเนี่ยได้พาคณะทูตเนี่ยซึ่งมาประมาณ 24 ประเทศเนี่ยไปก็ไปที่ชิคาด้ามาร์เก็ตด้วยนะครับเราก็ได้พา
ค่ะ
ท่านทูต เนี่ยไปเดินดูที่ชิคาด้ามาร์เก็ตซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีความประทับใจแล้วก็สนุกกับการซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าที่
ค่ะ
ผลิตโดยฝีมือคนไทยแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ
ราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่เรียกว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ที่ตลาด นี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สถานที่ต่อไปนะคะคือน้ำตกป่าละอู สำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ เราสามารถมาที่น้ำตกป่าละอูได้คำว่าละอูนะคะหมายถึงไผ่แปลว่า
ครับ อืม ป่าไผ่ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะนำมาจากภาษากะเหรี่ยงซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับที่อยู่อาศัยของชาวกะเหรี่ยงนะคะน้ำตกเนี่ยมีตั้งมี7ชั้นแต่ชั้นที่1ถึง3เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นน้ำส่วนชั้นที่7นะคะจะเป็นชั้นที่สวยเพราะว่ามีแอ่งน้ำขนาดใหญ่แวดล้อมไปด้วยป่าไม้
ครับ
ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติต้นไม้นก สามารถมาเยี่ยมชมถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจได้ที่นี่ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่น้องออมเนี่ยนำมาฝากเรานะครับกับรายการรอบรั้วบัวแก้วนะครับวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการเปิดประชาคม ASEAN เนี่ยแน่นอนก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยคือมีนักท่องเที่ยวเนี่ยในกรุงเทพเองเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้เลยว่าปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับเราก็จะเจอนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ ค่ะ
การที่เราเปิดประชาคม ASEAN นะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับการ
ค่ะ
เปิด ASEAN นี่เป็นแค่มิติเดียวนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าเนี่ย อาจจะมาพูดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ผลของการเปิดประชาคม ASEAN นะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องออมเนี่ยต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ